สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรา Family Feel Good อยู่กันที่สยามสแควร์นะครับ วันนี้พวกเราจะพามาตะลุยกินบุฟเฟ่ต์ติ่มซำร้านเก่าแก่ที่อยู่คู่สยามมาเกือบ สามสิบ ปี อย่างฮ่องกงนู๊ดเดิลกันนะครับ ที่ให้เวลาการทานเต็มอิ่มถึง สอง ชั่วโมง ซึ่งในบุฟเฟ่ต์นี้นะครับจะรวมติ่มซำบะหมี่ข้าวซุป รวมถึงเครื่องดื่มอีกด้วย ในราคาเพียงแค่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเน็ตไม่มีบวกเพิ่มใดๆอีก คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกครับ ตามมาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ร้านฮ่องกงนู๊ดเดิลสยามสแควร์ซอยสิบเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่กับคู่สยามมาอย่างยาวนานเกือบ สามสิบ ปีเลยนะครับ มาทานกันตั้งแต่ตอนยังเป็นวัยรุ่นเซ็นเตอร์พอยต์จนตอนนี้กลายเป็นพาลูกมาทานแทน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งในร้านตำนานของสยามสแควร์เลยจริงๆนะครับ
เดี๋ยวจะกินให้เรียบเลยนะคะ
เราเริ่มต้นกันด้วยจานแรกนะครับ เป็นเกี๊ยวกุ้งตัวโตๆที่เป็น signature ของร้าน น้องโยฮันไม่รอช้าครับ รีบตักเข้าปากในทันที ตามมาติดๆด้วยบะหมี่หมูแดงเกี๊ยวจัมโบ้ โอ้โห ใหญ่จัง
คือบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงจัมโบ้
โอ้โหใหญ่มาก
มีหมูแดงค่ะ แล้วก็มีเกี๊ยวจัมโบ้หนึ่งชิ้นเลยนี่
อืม
ส่วนอันนี้เป็นซุปไก่ตุ๋นยาจีนนะครับ ปีกไก่ตุ๋นเน้นๆมาถึง สี่ ชิ้นในหนึ่งถ้วยกันเลย รวมถึงเห็ดหอมเกากี้ก็มาพร้อมในซุปด้วย รสชาติหวานหอมชื่นใจตัดเลี่ยนได้ดีเลยครับ
ของพี่โอ้
อืม
ชิมหน่อยนะชิมหน่อย อร่อยไหมอร่อยไหมนี่นี่น้องโยชิบอกอร่อย
อร่อยแล้วครับ
ถัดมาเป็นเมนูที่น้องโยชิสั่งมานะครับ เป็นบะหมี่ต้มยำเป็ดย่างรสชาติเรียกได้ว่าแทบไม่ต้องมีคำบรรยายเลยครับ ลองดูน้องโยชิกินนะครับว่าอร่อยแค่ไหน
อ่าไหว ของโยชิเป็นบะหมี่ต้มยำเป็ดค่ะ เป็ดย่าง
ดูโยฮันอ้าปากรอแล้ว
แหมเบาๆของโยฮันต้องเป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงจัมโบ้นะคะ โอ้โห แม่มันก็ไม่มีปลาดี
เดี๋ยว
เนี่ยอันนี้ก็มีเดี๋ยวมาม่าเอาให้อีกนะ
ได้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 เกี๊ยวได้เกี๊ยว
เดี๋ยวมาม่าสั่งเพิ่มให้
โอ้กองทัพติ่มซำมาแล้วนะครับโอ้โหคุณแม่สั่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ดูดูดู กุ้งมะนาวนะคะ
อ่ามามาเลย
เกี๊ยวกุ้งนะคะฮะเก๋ากุ้งค่ะ
โอ้ดูเด็กดูเด็กดูเด็กจะกินไง
ฮะเก๋ากุ้งนะคะสาหร่ายกุ้งค่ะ
นะครับ สาหร่ายโอ้
ซี่โครงหมูน้ำแดง
โหโอ้โหโอ้โหกล้องตามไม่ทันกุ้ยช่ายโอ้โห
กุ้ยช่าย แล้วนี่ก็ ดูแล้วฮะเก๋าใช่
เหมือนกันอ่ะ อ้าวรีบกินก่อนเลยให้โยฮันก่อนโอ้โยฮันอยากกินดูดูดูเด็กนั่น
เอาไหนอยู่เอาไหน เอาอันนั้นใช่ไหม
น้ำยาใหญ่แล้ว
ใหญ่นั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อน
หันมาดูน้องโยฮันสิครับ อ้าปากรอง้างรอมาแต่ไกลเลย ระวังขากรรไกรค้างนะลูก
แล้วคนนี้ล่ะโอ้โห กำลังซดซุปอร่อยเลย
ตามมาติดๆอีกหนึ่งจานนะครับ กับกวางตุ้งน้ำมันหอยที่ลวกผักมาได้กำลังดีราดน้ำมันหอยฮ่องกงเยิ้มๆหอมโปะหน้าด้วยเห็ดหอมชิ้นโต อือหือทานแล้วคิดถึงฮ่องกงจริงๆเลย ทีนี้มาดูของโปรดของแม่ลี่กันนะครับ ฮะเก๋านั่นเอง ฮะเก๋าที่นี่เรียกว่าได้ว่าชิ้นใหญ่มากแป้งบาง ไส้ในกุ้งตัวโต เนื้อกรอบเด้งเด้งดึงดึงสู้ฟันสุดๆไปเลยครับ
อืม
ทอดนะคะ ต่อไปเมนูทอดๆทั้งหลายนะ ฟองเต้าหู้ทอดค่ะ และก็ เกี๊ยวเห็ดหอมค่ะ
โอ้โห ทอด
น่ากินหอม หอมหอมหอม
ตามมาดูจานที่พ่อหยวนสั่งมานะครับ อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งหน้าเนื้อปู เกี๊ยวกุ้งคำโตโรยด้วยเนื้อปูสดล้วนๆมาแบบไม่ยั้ง ทานอร่อยแบบฟินๆครับ มาดูอีกจานหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็น signature ของเขานะครับ ก็คือซาลาเปาไส้ไหล ซาลาเปาสีเหลืองนวลกับไส้ไข่เค็มลาวารสชาตินัวๆ นุ่มหอมอร่อยมาก ส่วนไส้ลาวานี่เรียกว่าไส้ไหลทะลักทะลวงยิ่งกว่าน้ำท่วมกรุงเทพอีกนะครับ ไหลนองจนต้องเทใส่จานเลยนะครับคุณผู้ชม ยังนะครับ พวกเรายังไม่หยุดกันแค่นี้ตามมาดูกันต่อเลยจานนี้เป็นกุ้งนึ่งมะนาว และตามมาด้วยสาหร่ายกุ้งและเมนูคลาสสิกอย่างขนมจีบกุ้ง dim sum ของที่นี่ชิ้นใหญ่สดสะอาดอร่อยจริงๆครับ จริงๆยังมีเมนูอีกเยอะมากเลยนะครับ ที่พวกเราไม่ได้สั่งมาเรียกได้ว่าอิ่มกันก่อนแล้ว เช่นพวกเมนูข้าวก็น่าทานครับ อย่างข้าวหน้าเนื้อปูผงกะหรี่ หรือข้าวหน้าเป็ดย่าง ข้าวหมูแดงย่าง เมนูพวกนี้สั่งได้ไม่อั้นเหมือนกันนะครับ ราคารวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์หมดแล้ว ใครที่กินจุๆเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองฟังคอมเมนต์หลังทานบุฟเฟ่ต์ของฮ่องกงนู๊ดเดิ้ลกันนะครับ ว่าคุ้มไหมที่เพื่อนๆจะมาลองกัน
เสร็จอยู่ที่นี่เลยหนึ่งพันหกสิบหกบาทว้าว เห็นไหม ก็คือผู้ใหญ่คนละ สามร้อยสี่สิบเก้าบาท อันนี้รวมน้ำดื่มแล้วด้วยเนาะแล้วก็มี แวต อยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่มีการชาร์จ
ฮะสามสี่เก้าไม่มี
แวต และ service เพิ่ม
add-on เพิ่มอะไรอีกเหรอ
ไม่มี add-on เลย
อ๋อก็คุ้มเนาะ
ไม่มีเลย แวต นี่คือ include อยู่ข้างในเรียบร้อยค่ะ
รวมน้ำชาจีนเนาะ
ใช่ แล้วก็สำหรับเด็กเนาะก็ครึ่งราคาค่ะก็อยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบกว่า
อ๋อ เออ เออคุ้มดีรสชาติก็กลางๆใช้ได้อยู่
ใช่ เฮ้ยรสชาติไม่แย่นะ
เออรสชาติใช้ได้
คือตัวแบบว่าไอ้ dim sum ของเขาคือแบบแน่นแน่นเอียดเลยอ่ะเนื้อกุ้งอ่ะ
เออกุ้งตัวใหญ่
ถ้าที่แบบว่าถ้าพูดถึง dim sum ก็อาจจะแบบไม่ไม่ได้วาไรตี้เยอะมากขนาดนั้น
อ๋อ เออเออ
แต่โดยรวมคืออิ่มมาก
สรุปนะครับถือว่าบุฟเฟ่ต์ติ่มซำของร้านฮ่องกงนู๊ดเดิลเนี่ยรสชาติใช้ได้เลยครับ รสชาติดีเมนูหลากหลาย ที่สำคัญราคาน่ารักมากครับ ถ้าเทียบกับบุฟเฟ่ต์ติ่มซำตามโรงแรมหรูแล้ว ราคานี่เรียกได้ว่าถูกกว่ากันครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ถ้าทานเสร็จแล้วเนี่ยสามารถเดินย่อยกันที่ถนนคนเดินสยามสแควร์ได้เลย เดี๋ยวนี้เขาปิดถนนแล้วให้คนเดินอย่างเดียวไม่มีรถวิ่งแล้วนะครับ สวยมากเลยเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยครับ ยังไงก็ตามวันนี้พวกเรา Family Feel Good ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราครับ วันนี้สวัสดีครับ